Hello everyone, how are you today? I'm fine. สวัสดีค่ะ วันนี้หลายท่านนะคะคงงงนะคะ ว่าทำไมวันนี้ต้นน้ำถึงพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เพราะวันนี้นะคะ ต้นน้ำเนี่ยจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปเรียนภาษาอังกฤษกับพี่ๆนักเรียนผู้สูงอายุที่โรงเรียนผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนะคะ รุ่นที่ 4 ค่ะ ว่าแล้วก็ตามพี่ๆไปเรียนกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในวันนี้นะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรวีศักดิ์ฮาดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามพร้อมคณะผู้บริหารนะคะ ได้มาร่วมพูดคุยและให้กำลังใจนะคะ แล้วก็แถมยังมอบเสื้อนะคะ ให้นักเรียนผู้สูงอายุรุ่นที่ 4 กันค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ
ผู้สูงอายุของพวกเราทั้งหมดเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญ เพราะเราเนี่ยมีประสบการณ์มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นเมื่อเรามาร่วมกันทำงานร่วมกันแล้ว อะไรที่คิดว่า มันจะทำให้มันดียิ่งขึ้นไปสำหรับวัยของพวกเรา
ตอนนี้พี่ๆผู้สูงอายุนะคะ รุ่นที่ 4 นะคะกำลังเรียนภาษาอังกฤษกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะตามไปดูเลยค่ะ
Good morning. Good morning. ต่อไป พอบอก My name is แล้วก็ใส่ชื่อเรานะครับ ไม่ต้องใส่ชื่อคนข้างๆ เอานะ ก็ให้ เอาไหมให้แล้ว
ให้ก็ตอบให้ให้ก็ตอบ
ให้นี่ How old are you? ยังไม่ได้ถามเลย How old are you?
23.
73 73. Thank you. Two. มาเพื่อสังคม
อยู่ไหนคลองสามธัญบุรี แล้วก็เป่ายิงฉุบอ่ะฮะพี่เตยเป็น
Rock paper scissors ไม่สั่งทำไง พี่แม่
โอเค เก็บไว้ เก็บไว้
ลุงกำลังใช้จิตวิญญาณในการ ภาษาอังกฤษ fish
วันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มีความประทับใจอย่างไรบ้างคะในกิจกรรมนี้คะ
ก็ประทับใจเพื่อนๆ ประทับใจ ทุกอย่างที่มาเรียนนะคะ
วันนี้ได้คำศัพท์อะไรบ้างคะคุณป้า สักอันหนึ่งได้ไหมคะโชว์ สักอัน
Good morning Good morning <laughs> ค่ะ
ช่วยฝากอะไรถึงท่านนายกหน่อยไหมคะที่สนับสนุนกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
คือท่านได้แบบคือยังไงก็รักท่านนายกอะค่ะ
โอเคค่ะขอบพระคุณมากวันนี้สนุกไหมคะคุณลุงได้ร่วมกิจกรรม
ค่ะ
สนุกมากครับ
มีความประทับใจอะไรบ้างคะในกิจกรรมนี้
ทุกอย่างเลยครับประทับใจครับดีมากครับครับ
ทุกอย่างใช่ไหมคะ ช่วยโชว์คำศัพท์สักคำนะคะวันนี้ได้ภาษาอังกฤษอะไรไปบ้างสักคำหนึ่ง
จำคำว่า morning นะครับ
โอเคค่ะ
เป็นคำทักทายที่ดีมากครับ
ช่วยฝากอะไรถึงท่านนายกหน่อยไหมคะที่สนับสนุนกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ครับท่านนายกที่มีหูตาที่สว่างมากครับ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 มีความคิดที่ดีมากครับ เพราะ ท่านนำจากพื้นฐานลงมาถึงคนเบื้องล่างถึงเบื้องสูงได้ดีมากครับสามารถที่จะ เข้ามาร่วมอยู่ด้วยกันได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ครับยันอายุมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอขอบคุณมากครับขอบคุณ
สนุกมากกิจกรรมเต็มเวลาเป๊ะดีมาก
ช่วยโชว์ภาษาอังกฤษสักคำได้ไหมคะที่เราได้ไปกลับบ้านสักคำหนึ่ง
Umbrella
โอ้โหวันนี้ได้ร่มไปนะคะได้ร่มค่ะช่วยฝากอะไรถึงท่านนายกได้ไหมคะที่ว่าสนับสนุนกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ที่ได้ล่มไปจ้า
ท่านนายกแดงของเรา
ดีมากกิจกรรมนี้ดีมาก
ดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ดีมาก
ขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะโครงการดีๆและสนุกสนานแบบนี้นะคะสนับสนุนโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.วีศักดิ์
จ้า
ฮัดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วต้นน้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ Have a good day. See you next time. บ๊ายบายค่ะทุกคน